สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวโต๊ะกินข้าวนะครับผม
เอาซึ่งมาติ้งเนี่ย
กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะครับผม
ไม่เขาเจาะน้ำได้
เป็นขาเหล็กตัวยูนะครับ
น้ำบาดาลล้างน้ำประปา
ไม้หนาสองนิ้วครึ่ง
เนี่ย
กว้าง
ต่อเข้าไป
หนึ่งเมตร ยาวสองเมตรสิบนะครับ
สรุปแล้วใช้ไปเรื่อยแล้วถ้าครบกำหนดล้างเปลี่ยนกรอง
ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับผม
มีที่ญี่ปุ่นอย่างนั้นนะตัว
ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หก สาม สอง ศูนย์
หลายร้อยอยู่เขาแค่เสื้อห้าหกร้อยหรอก
นี่เป็นไม้พึกนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทครับผม
ไม่ได้กองน้ำเลย
แข็งแรงครับ
รับกัน
นี่ครับ
เนี่ยนะ
อืม นี่ครับ ขาเป็นขาตัวยู กล่องสี่เหลี่ยม ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้นะครับ สั่งทำได้นะครับ มีไม้หลายแบบหลายราคา ขอบคุณลูกค้าเชียงใหม่มากนะครับ วันนี้มาส่งที่เชียงใหม่สันทรายครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันศุกร์